ถ่ายตรงแดดไม่อยาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำ
เอา แนะนำชื่อสิ
อิชานางสาวขวัญทิชาคุ้มสัตราแต่ก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นสิริพานี้นะคะ
คนอื่นไม่ได้แนะนำออกไป
สวัสดีค่ะดิฉันไทยนิรักษารค่ะ
วันนี้ เราจะพาเรา
เราเชยเชยเชยทั้งหลาย
กระเทย สมุนตุ๊ดทั้งหลาย ดิฉันสุทธิดาการบุคคลฟิล์มโชยค่ะ
นางเหมือนผู้คุมวิญญาณเลย
ดิฉันนางสาวหัตถพัฒน์ดาววงศาหัตถพัฒน์ไม่ใช่ ชื่อ โอปอค่ะ
เราเป็นกระเทย แล้วว่าวันนี้เราแต่งหญิงเราเป็นกระเทยมาจากรายการเทย
เป็นผู้หญิง เที่ยว
เที่ยว
เธอเที่ยวไทยหน่อยแอคซิ แอคห้า
ฉันคือ ปอมแปม
ทำไมเจ๊ปอมแปมอย่าเพิ่งทำไมเจ๊ปอมแปมตัวสั้นลง
ใคร พี่ปอมแปมคือไอดอล
ไม่
โอ้
อันนี้
มีสันเหมือนกัน
ไม่ใช่ไอดอลนะไอดอล
ปอมแปม
อดาร์
อันนี้ชื่ออะไร
กา
อันนี้กอล์ฟ
กา
กา
จะพี่กอล์ฟแต่งหน้าวันนี
วันนี้
้
เราจะมา
ขนตาโอ้นางแต่งหน้าเร็วมาก
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
พี่ปอมแปม
ปิดเทอมเลย
มาไหนคะ ปอมแปมมาไหน
เดี๋ยวขอถอดวิกก่อน ไม่ออกค่ะของจริง ต้องขอโทษที่ปอมแปม
น้ำเสียงไทยมากเลยค่ะ
คืออยากให้มาขอนแก่นมากๆเลยเอาคลิปนี้ไปให้พี่ปอมแปมดู คามิขอนแก่น
มีพ่อค่ะ มีพ่อค้าแซ่บไหมคะ
เออไปหาพ่อค้าแซม
พ่อค้าแซ่บ ต้องหาก่อนพี่ปอมแปมรอก่อนนะหนูจะหาพ่อค้าแซ่บ
เธอเดินไปเสิร์นหน่อย
แต่ก่อนมันเคยแซ่บแต่มันมีเมียหมดแล้ว
ไปเสิร์นไปเสิร์นไปพิธีกรทั้งสาม
โอ้ยอยาก
ขณะนี้เราก็เดินมา
ไปไหนนะคะร้อนก็ร้อน
กันที่สนามหญ้าของ
ความสัมพันธ์ของเราเป็นอันจบ
เขาเกลียดฉันแล้ว
ถ่ายรูปเสร็จก็เสร็จด้วย เสร็จหมด
นั่นไงคะพอเขาทราบ
ไหนคนไหนคะแซบ
ลงมาจากรถเมื่อกี้ค่ะ
มองไม่เห็นค่ะ ขอใส่แว่นก่อน
ทำไมเจ๊ก็เปลี่ยนไป
คือเราเป็นแค่แบบจำลองนะคะ
ก็จำลองอีหลีเหรอมินิหนึ่ง ไหนพ่อค้าแซบ
ตอนนี้ก็เริ่มเข้าร่มแล้วหน้าก็ขาวขึ้น
แซบเวอร์
ความจริงร้อนมากพ่อค้าแซ่บ
นี่ไงคะพ่อค้าแซ่บ
มานี่ก่อน
หายอะไรอ่ะ
เอาเหล่าเธยเธยเธย
ก็วันนี้เราเทยเทยเทยก็มีคติคำคมที่ว่า
คำคมกะละเม
จำไม่ได้อ่ะ
ว่า
แฮปที่นี่ปีที่บ้าน จำได้อันเดียว
อะไรแฮปที่นี่ปีที่บ้าน
เอาก็พี่อันนั้นบอกว่าอะไรขอให้มีความสุข
เคยฟังอะไม่เคย
happy happy เจ๊ก็จิกเลยบอกว่าแฮปที่นี่ปีที่บ้าน
ตอนไหนวะ
ขอบคุณผู้สนับสนุน
เอา
ผู้
อะไร
เจกอจี
สนับสนุน
พัดลมพัด
พูดตอนไหน
รูเย็นกูร้อนมึง
อะไร ยาอมไตโหงอะไร จำไม่ได้แล้วอะค่ะ
ใครไม่ดูใครไม่ดูตายโหงไง
เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนแล้วเราจะเอาแบบเต็มๆมาให้ดูร้อน
แจ่มแต่แดมแจ่มว้าว
เอาขายของเอาให้ขายของให้ขายของเอาไปไป
ใจ